เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมทรงยศรามสูตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้เสนอญัตตินะครับซึ่งจากได้ฟังคำอภิปรายของเพื่อนสมาชิกทุกฝ่ายที่ร่วมกันได้อภิปรายทุกคนก็ได้ชี้จุดคล้ายๆคลึงกันว่า อยากจะรักษาป่าไว้นะครับป่าถูกทำลายไปเรื่อยนะครับอัตราป่าลดลงไปเรื่อยและที่ผ่านมางบประมาณของรัฐที่จะไปดูแลจะไปตรงนี้ก็ ไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ไม่พุ่งเป้าไปเฉพาะจุดนะครับอย่างเช่นงบดูแลป่านะครับงบกันแนว ไฟป่านะครับหลายพื้นที่เป็นจิตอาสาหรือได้งบมาสองวันแต่ชาวบ้านก็ทำงานกันห้าวันบางครั้งก็ทำงานฟรีเป็นจิตอาสาไม่ได้งบไม่ได้เงินค่าน้ำมันเองยังไม่ได้แต่เขาก็ต้องออกเพื่ออะไรเพื่อที่จะรักษาป่าเพราะป่าเป็นชีวิตจิตใจของเขาอยู่ใกล้หมู่บ้านของเขาฉะนั้นการจัดตั้งกองทุนนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับก็วัตถุประสงค์อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วคือ มีคณะกรรมการมาพิจารณาดูว่าเราจะดูแลรักษาป่าอย่างไรนะครับให้ป่ามันอยู่อย่างเต็มที่ไม่เพียงแต่ดูแลป่าดูแลสัตว์ที่อยู่ในป่าดูแลความชุ่มชื้นของป่าดูแลน้ำที่อยู่กับป่าและดูแลคนที่เขาอยู่กับป่ารวมทั้งหมู่บ้านบริเวณชุมชนที่อยู่รอบๆป่านะครับให้เขามีความเสถียรภาพมีความเป็นอยู่ที่ดีมีความหวงแหนป่าแล้วก็เสมอภาคในการที่รัฐจะเอางบไปดูแลแล้วก็ออกกฎหมายมาอุดรูช่องว่างช่องโหว่นะครับที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมในหลายๆเรื่องนะครับนอกจากนี้ในแหล่งที่มาของกองทุนนะครับก็อย่างได้กล่าวไปเมื่อตอนที่ผมนำเสนอแล้วมาจากหลายๆฝ่ายนะครับซึ่งก็ผมก็ไม่ติดใจนะครับในเรื่องนี้ว่า เราจะตั้งกรรมาธิการวิสามัญก็จะดีก็จะรวดเร็วขึ้นนะครับก็จะได้เชิญหลายฝ่ายหรือจะมอบไปให้กรรมาธิการสามัญก็ได้นะครับกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผมก็อยู่ตรงนั้นนะครับแต่ท่านประธานก็บ่นว่าหลายเรื่องส่งให้กรรมาธิการมาค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่งบประมาณไม่เพียงพอยังไงก็ถ้าส่งให้ชุดนี้ก็เกลี่ยงบมาให้ด้วยเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับหรือว่าถ้าทางภาครัฐจะรับไปศึกษาไปพิจารณานะครับก็ขอให้รับไปแล้วก็ตั้งคณะทำงานให้มัน เป็นจริงเป็นจังนะครับเพราะผมเห็นหลายครั้งเนี่ยรัฐบาลรับไปพิจารณานะครับเรื่องผมอาทิตย์ก่อนก็เรื่อง ให้พิจารณาเรื่องการเปลี่ยนแปลงปีงบประมาณรัฐบาลก็รับไปพิจารณาหรือเรื่องหลายเรื่องที่เพื่อนสมาชิกเสนอเนี่ยที่รัฐบาลรับไปพิจารณาเนี่ยผมว่าอาจจะต้องมีเกณฑ์นะครับว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยให้แจ้งให้เพื่อนสมาชิกที่เขาเสนอว่า รับไปพิจารณาเนี่ยมันไปถึงไหนนะครับเพราะผมเห็นหลายครั้งไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้นะครับรัฐบาลชุดก่อนๆมันอยู่ในลิ้นชักนะครับรับไปพิจารณาแล้วก็ไม่เคยนำมาตอบนะครับดังนั้นก็อยากจะฝากว่าเป็นทางปฏิบัติว่าในอนาคตเนี่ยเป็นไปได้ไหมเรื่องที่รัฐบาลขอรับไปศึกษาไปพิจารณาเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับส่งรายละเอียดว่าเออตอนนี้ฉันตั้งคณะทำงานชุดนี้แล้วนะเอออย่างได้อุ่นใจว่ามันไม่อยู่ในลิ้นชักแล้วแล้วไปถึงไหนแค่ไหนเพียงไรแต่อย่างไรก็อยู่กับเพื่อนสมาชิกนะครับจะพิจารณาก็ฝากไว้นะครับขอยื่นกรรมาธิการนะครับพิจารณาวิสามัญตามข้อบังคับการประชุมข้อที่ สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะครับขอบคุณครับ